สวัสดีครับวันนี้ LBM กลับมาอีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋า Louis Vuitton Speedy ลาย Monogram นะครับใบสีน้ำตาลใบนี้ ซึ่งแบบงานเนี่ยเนี้ยบเป๊ะมากๆเลย จะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะครับไอ้ที่เอามาให้ดูวันนี้เนี่ยมันเป็นไซส์30 ซึ่งมันก็เป็นแบบที่นิยมมากในแบบคนใช้ทั่วไปส่วนใหญ่เขาจะ ชอบไซส์ประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะค่อนข้างพอดีตัว แต่สำหรับถ้าสาวๆตัวเล็กๆเนี่ยอาจจะชอบไซส์25นะครับซึ่งร้านเราก็มีหมดเลยแบบ25 30 35เนี่ยมีหมดมีขายหมดแต่เรานี่เป็น Speedy แบบมี strip นะครับเนี่ยก็คือสายมีสายมาให้ด้วยเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังตัดสินใจลังเลว่าจะซื้อแบบมีสายหรือไม่มีเนี่ยทางเราแนะนำว่าให้ซื้อแบบมีสายไปเลยเพราะว่าถ้าวันไหนเนี่ยอยากจะสะพายขึ้นมาเนี่ยมันก็สามารถสะพายได้หรือวันไหนที่อยากจะแบบสวยถือเก๋ๆแบบนี้นะครับหรือจะใส่ไปในแขนเก๋ๆแบบนี้ก็สามารถทำได้ซึ่งมันก็เป็นข้อดีของ Speedy ที่สามารถทำให้เลือกได้สองแบบนะ cowhide ตรงนี้นะครับก็คือว่าสีเนี่ยจะเหมือนของ original มากๆถ้าใช้งานไป เรื่อยๆเนี่ยสีก็คือจะเข้มขึ้นแล้วมันก็จะสวยมากนะครับลองดู นะครับสี cowhide ตรงที่จับแล้วก็หนังตรงนี้นะครับทีนี้เราไปดูรายละเอียดโดยรอบของใบนะครับนี่ก็คือมันจะมีเป็น ให้ดูการตัดเย็บนะครับก็คือการเย็บของหนัง ไอ้ข้างๆตรงนี้แล้วก็ตัวลายหนังเนี่ยก็คือจะเชื่อมกันอย่าง perfect เลยทีเดียว สวยมากๆเลยนะครับเนี่ย โอเค ทีนี้เดี๋ยวลองดูข้างในนะครับให้ดูข้างในนิดหน่อย นะครับข้างในเนี่ย เป็นอย่างนี้แล้วก็มีกระเป๋าเล็กๆข้างๆไว้ใส่ของได้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีที่เกี่ยว ครับ แล้วก็ รุ่นนี้เนี่ยก็จะมีเป็นที่ล็อกแบบนี้ให้ด้วยนี่ครับ แบบนี้ ครับ โอเค